คุณผู้ชมคะสาวลาล่าอาร์สยามค่ะออกมาประกาศตามหาพระเอกหนุ่มคนดังคนหนึ่งค่ะนัดไปเดทนะคะแต่ว่ากลับโดนเทหายไปค่ะไม่อ่านไลน์ไม่ตอบแชทนะคะก่อนที่จะมีการประกาศบอกว่าเดี๋ยวจะทำโทษอย่างหนักเลยนะคะเชื่อว่าหลายๆคนค่ะคุณผู้ชมคงจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะคะสำหรับสาวลาล่าอาร์สยามค่ะหรือว่าขวัญนภาเรืองศรีนะคะแล้วก็เป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าขณะนี้เนี่ยทางด้านสาวลาล่าเองได้กระแสจนตัวเองเนี่ยยอมลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองครั้งยิ่งใหญ่เลยค่ะไม่ว่าจะเป็นการดูแลหุ่นดูแลรูปร่างของตัวเองนะคะพร้อมขึ้นจนชนิดที่ว่าเป๊ะปังนะคะหรือว่ารวมไปถึงการเปลี่ยนแปลงสไตล์ของตัวเองค่ะการแต่งตรงแต่งตัวนะให้แบบว่าดูแพงดูดีขึ้นค่ะจนเริ่มทำให้กลายเป็นที่ยอมรับของคนในสังคมได้นะคะทีนี้ค่ะ ต้องบอกว่าล่าสุดนะคะทางด้านของลาล่าอาร์สยามค่ะออกมาประกาศตามหาพระเอกหนุ่มค่ะหลังจากมีการนัดไปเดทนะคะแต่คุณผู้ชมคะกลับโดนเทซะอย่างนั้นค่ะเธอเองเนี่ยก็เลยได้มีการออกมาโพสต์ข้อความนะคะผ่านทาง อินสตาแกรม ส่วนตัวเอาไว้ค่ะบอกว่าประกาศตามหาอินดี้อินทัชวันนี้เนี่ยเขามีนัดเดทกับลาล่าลาล่าทักไลน์ไปหาเขาเนี่ยแต่เขาก็ไม่ตอบนะคะไม่เปิดอ่านด้วยใครก็ได้ช่วยตามหาเขาให้ทีถ้าวันนี้เขาไม่ติดต่อกลับลาล่าอินดี้จะโดนลาล่าทำโทษหนักคอยดูอ่าหลังจากที่โพสต์ออกไปนะคะทางด้านของอินดี้อินทัชเองค่ะก็ได้ออกมาโพสต์คอมเมนต์นะคะทันทีบอกเลยว่าแง่ไม่ได้หายนะเดี๋ยวไปชดเชยแก้ตัวให้ครับซึ่งทางด้านของลาล่าอาร์สยามเองค่ะก็ได้เข้ามาตอบกลับนะคะว่าโดนหนักแน่ฟิตร่างให้พร้อมจะโดนทำโทษไม่น้อยอ่าก็ไม่รู้นะคะว่าเขาจะนัดไปดงไปเดทอะไรแบบไหนค่ะแต่คุณอินดี้เนี่ยระวังโดนทำโทษอย่างหนักนะคะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม